วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกครับท่านผู้ชม ถ้าท่านกลัวทัวร์ลงตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ท่องไว้เลยครับนะฮะ ทัวร์ลงเมื่อไหร่ เรากำลังจะได้โชค ได้โชค ได้เงิน และก็ได้ช่วยประเทศให้รอดพ้นจากไอ้พวกขยะแผ่นดินพวกนี้ด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เวทินชาติกุลครับ Talk to Way ผมจัด Talk to Way มาเนี่ยไม่เคย ทำรายการเป็นแนวแบบ How to นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงประเด็น ข่าวสารสถานการณ์ทางการเมืองเป็นหลักจริงๆคิดอยู่นานเลยครับว่าอยากจะทำแนวแบบ How to บ้าง แต่มันไม่สบจังหวะไม่สบช่องสักทีครับ แต่วันนี้แหละครับเนี่ยซึ่งอาจจะถือว่าเป็น Talk to Way เทปแรกซึ่งจะนำเสนอ ใน รูปแบบของ How to ครับ แต่ How to ในที่นี้ก็คือว่า How to ชี้ช่อง รวยด้วยสามกีบครับ ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้นะครับ แหมพอพูดถึงคำว่าทัวร์ไปลง ทุกคนก็ รู้สึกสยองครับนะฮะไม่มีใครอยากเจอ ไม่มีใครอยากจะ โอ้ยตายแล้ว มันมาแล้วไอ้พวกทัวร์เนี่ยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต้องปิดเฟซหนีมั่ง ต้องอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ผมบอกว่าวันนี้ ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องแล้ว เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าทัวร์ลง อาจจะเป็นอุ๊ยตายแล้วกูซวยแล้ว แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าถ้าทัวร์มาลงให้นึกไปเลยครับว่าโชคกำลังมาที่ตัวเราแล้วครับนะถ้าท่านรู้สึกขัดสน ถ้าท่านรู้สึกลำบากนะครับนะอยู่ในช่วงนี้เงินทองไม่ค่อยจะคล่องมือ ถือว่ามีคนจะเอาทรัพย์เอาโชคมาให้แล้วครับ พวกทัวร์สามกีบเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับเอาทรัพย์มาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำกันว่าทำไมถึงพวกนี้เอาทรัพย์มาให้ด้วยนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวจะให้ดูโพสต์อันนี้ก่อนนะครับนะฮะ เป็นโพสต์นะครับ ไปโพสต์ในกลุ่ม Real Miss Thailand นี่ ก็บอกว่า เฟี้ยวได้นะ แต่ต้อง save ตัวเองด้วยจ้า จากที่พี่หญิงเตือนเอาไว้แล้ว บอกได้เลยว่าทูตคนนี้เขาของจริง เขาไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับประชาชนทั่วไป แต่สื่อตั้งใจบิดเบือนให้เขาโดนทัวร์ลง ลูกเจี๊ยบก็ไปงับ ท่านทูตคนนี้เป็นคนที่รอบรู้เรื่องนางงาม เรื่องนางงามเขาเก่ง เขารู้แม้กระทั่งว่าทำไม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นามิเบียมงลง แต่ทำไมเวเนถึงไม่มง ก็เพิ่งรู้จากเขานี่แหละ เพราะเข้าไปอ่านบทความต้นฉบับจริงๆ ก่อนโดนบิดเบือน ลดอคติบางอย่างไม่ถูกใจเรา แต่ที่สาระสำคัญ นางสอนว่าคุณสมบัติที่กองประกวดต้องการคืออะไร ลูกเจี๊ยบหลายตัว เกียมเงิน เลยจ้า ให้ดูตรงนี้นะครับถามว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือนะครับเป็นคนซึ่งโพสต์ออกมาแล้วก็พูดไปถึงบรรดาพวกสามกีบพวกทัวร์ซึ่งไปรุมถล่มท่านทูตนริศโรจน์นะฮะ ซึ่งได้โพสต์ ท่านได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณอแมนด้าเอาไว้ในโพสต์ของท่านแล้วมีสื่ออย่าง Bright ที วี เนี่ยเอาไปบิดเบือนนะครับจนทำให้เกิดกรณีการฟ้องร้องกันขึ้นแล้วหลังจากนั้นท่านทูตก็จะดำเนินการฟ้องบรรดาไอ้พวกนี้ครับที่เขาเรียกลูกเจี๊ยบเนี่ยนะฮะหรือคนซึ่งไปถล่มนะครับคนที่ไปด่าทอท่านในเพจของท่านด้วยความหยาบคายนี่แหละครับอ่ะ ไปให้ดูกันนะครับเนี่ยฮะท่านโพสต์แบบนี้ครับผมขอให้ทางสชอรวบรวมหลักฐานที่ Bright ที วี นำบทความที่ผมเขียนใน Facebook เรื่องการ call out ของนางงาม เอาไปจั่วหัวบิดเบือนรวมทั้งแคปคอมเมนต์ที่เข้าไปด่าผมอย่างหยาบคายทุกเม้นต์เพื่อเตรียมการดำเนินคดีแล้วครับเจอกันที่ศาลเพื่อนที่จะช่วยเป็นพยานให้ผมว่าผมไม่ได้เขียนเรื่องแบบที่สื่อนี้จั่วหัวบิดเบือนช่วยลงชื่อพร้อมที่อยู่และเบอร์ให้ผมหลังไมค์ด้วยครับแม้ว่าทาง Bright ที วี จะลบโพสต์หนีไปแล้วความผิดก็ถือว่าสำเร็จแล้วผมและทีมงานสชอได้แคปเอาไว้ทั้งหมดแล้วครับเจอกันครับแล้วล่าสุดแม้ว่าทาง Bright ที วี จะออกมาขอโทษนะครับท่านทูตก็บอกว่าไม่ได้ครับเรื่องนี้ต้องถือว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือวิธีการที่จะเอาคืนนี่คือวิธีการที่จะโต้กลับไก่พวกทัวร์สามกีบเมื่อมาแล้ว คนเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วซวยแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ มาแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับบางทีบางคนนะครับ จะเอาเงินเอาทองมาให้เราด้วย ถามว่าทำไมนี่ ตอนนี้นะครับมันมีหลายกรณีอย่างท่านทูตเนี่ยท่านโดนเรื่องของการให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณอแมนด้าบนเวทีการประกวด Miss Universe นะฮะ แต่ตอนนี้มันก็มีเรื่องอื่นอีกครับที่ไอ้พวกทัวร์สามกีบมันเข้าไปลงนะครับ เช่นไอ้เพจที่ผมพูดถึงไปเมื่อวานนะครับนะฮะแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ดาราเขาไม่ยอมแล้วเขาไม่อยู่นิ่งๆเฉยๆให้พวกมึงเนี่ยมาถล่มก็ฝ่ายเดียวหรอกนะเขาก็ออกมาโต้คืนนะครับแต่ที่เพจนี้ก็พูดดีนะครับนะฮะเพจของคุณหมึกซึมนะฮะเพจคุณหมึกซึมก็บอกว่าน้ำหมึกบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบุคคลเหล่านี้มีชื่อเสียงมีเงินมีทองพร้อมที่จะจ้างทนายดำเนินคดีอีกอย่างค่าเสียหายของคนเหล่านี้ไม่ถูกถ้ารวยไม่จริงขอร้องอย่าห้าวช่วงนี้พยายามเอารองเท้าวางหน้ากระจกแล้วหัดกราบรองเท้าครีเอทท่างามๆเอาไว้นะนะจะรอดูนะครับอ่ะบุคคลเหล่านี้ก็เช่นใครบ้างนะครับคุณชมพู่คุณเบิร์ตนะครับคุณ เอฟ คุณ บี คุณหน่อยเอาหลายคนนะครับผมไม่ต้องพูดถึงทั้งหมดแต่ก็เหมือนอย่างที่คุณหมึกซึมนะครับหรือเพจหมึกซึมเขาบอกนี่แหละครับว่าบุคคลเหล่านี้นะครับเขาไม่จำเป็นต้องออกมาตอบโต้คุณด้วยซ้ำอย่างคุณชมพู่เนี่ยเขาก็พูดชัดเจนครับว่าชมพู่ลอยตัวอยู่เหนือดราม่าไม่เอาลดตัวเข้าไปเสวนาหรือทำสังฆกรรมกับไอ้พวกทัวร์ซึ่งเป็นเป็นเหมือนกับนะฮะขยะ ชั้นต่ำนี่ผมต้องใช้แบบนี้นะครับไม่ได้ไม่ใช่คุณชมพู่ใช้นะผมเปรียบเทียบให้เองนะครับเพราะจริงๆ ไอ้พฤติกรรมของพวกนี้มันพฤติกรรมขยะจริงๆครับนะ แต่สิ่งที่คุณหมึกซึมพูดนี่น่าคิดนะครับนะฮะแล้วผมก็คิดว่าเอนะครับ ถ้าจะทำให้เป็นกรณีตัวอย่างก็ดีนะครับคุณชมพู่ครับนะฮะคุณน็อตครับนะฮะไหนๆเนี่ยถือว่าช่วยชำระล้างให้บ้านเมืองสะอาดไปด้วย อย่าแค่ เหมือนกับว่าไม่สนใจพวกนี้นะครับผมว่าถ้าคุณชมพู่นะครับจัดทนายนะครับ เอาสัก สามสี่ ซาเอาสักสิบยี่สิบคนก็พอครับนะเอาให้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่านี่คือเมื่อคุณได้แสดงการล่วงละเมิดต่อเสรีภาพของคนอื่นมันต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องมีค่าชดใช้นะครับไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามมันก็เหมือนกับที่ท่านทูตท่านทำให้เห็นนะครับนะฮะถ้าคุณชมพู่นะครับพี่เบิร์ตนะครับจะใจยอมใจแข็งนะครับใจดำสักนิดหนึ่งนะครับและจัดการพวกนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับแล้วผมเชื่อครับทางคุณชมพู่ทางพี่เบิร์ตทางคุณน็อตเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรอกครับนะฮะแต่ว่าทำแล้วครับแล้วเอาเงินไปทำบุญครับให้พวกนี้ได้เข็ดได้หลาบได้จดได้จำมันจะเป็นเหมือนกับที่คุณหมึกซึมว่านะครับนะฮะเห็นไหมครับพยายามหัด create กราบท่างามๆเอาไว้นะแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็นเหมือนกรณีท่านทูตเนี่ยแค่ขอโทษเนี่ยไม่พอนะครับนะฮะเมื่อก่อนนะครับออกมาขอโทษแล้วท่านก็ใจอ่อนเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับนะฮะซึ่งต้องบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ทั้งกรณีของท่านทูตหรือกรณีของดาราซึ่งถูกเพจพวกนี้เอาไปแขวนประจานเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็มีกรณีผมพูดไปแล้วนะครับมีกรณีของอาจารย์อานนท์ซึ่งก็พร้อมจะดำเนินคดีกับไอ้พวกสามกีบซึ่งไปทำวิธีการเดียวกันตอนที่อาจารย์โพสต์ถึงเรื่องลูกบิดประตูตอนที่อยู่เมืองนอกหรือหลวงพี่กาโตะพวกนี้ตัดต่อภาพเอาไปล้อนะครับสมัยก่อนที่ท่านบวชก็ตั้งทีมทนายขึ้นมาเพื่อที่จะดำเนินการกับพวกนี้เหมือนกันเห็นไหมครับนี่คือวิธีการจัดการนี่คือวิธีการเรียกว่านะครับชี้ช่องรวยด้วยไอ้พวกทัวร์สามกีบครับอ้าวทีนี้ก็มีอีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนะฮะทางเพจหมึกซึมนะครับเขาก็พูดเรื่องนี้ก็เหมือนกับเป็นคำแนะนำนะครับนะฮะเขาก็บอกว่าตอนที่ใช้เฟซเล่นส่วนตัวนะครับตอนทัวร์ลงรู้ไหมตอนนั้นหน้าหมึกใช้คำว่าอะไรไปตอบคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เข้ามาอย่างเกรี้ยวกราดผลปรากฏว่าลบโพสต์กันเป็นแถวประโยคนั้นก็คือ สะดวกไปรายงานตัวที่สน.ไหมครับเท่านั้นเองนะน้าหมึกแค่อยากบอกว่าทัวร์ลงคราวนั้นน้าหมึกได้เงินมา สองแสน กว่าแหละน้าหมึกเขาแนะนำแบบนี้นะครับเขาบอกว่าทัวร์ลงเมื่อไหร่น้าจะบอกให้ว่าอันนั้นยิ่งกว่าถูกหวย ที่สำคัญก็หนึ่งครับแคปให้ทันมือเนี่ยครับจับให้ไวนะครับนะแคปให้ทันนะครับนะอย่าให้มันลบโพสต์ไปก่อนสองก็คือแนะนำว่าอย่ากลัวครับตั้งทนายแล้วบอกไปเลยว่าแบ่งค่าปรับให้ครึ่งหนึ่งต้องใจแข็งหน่อยนะครับท่องเอาไว้เราไม่รับกระเช้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายแล้วเราก็ไม่ต้องไปไกล่เกลี่ยไม่ต้องไปสอนอต่ออีกเลยรับแต่เงินทุกวันนี้เฟซน้าหมึกไม่มีทัวร์มาลงอีกเลยนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่วิธีนี้หาเงินได้ง่ายได้มากและเร็วด้วยครับน้าหมึกแนะนำอย่าไปตอบกลับด้วยคำด่านะครับอันนั้นจะกลายเป็นทำให้เราอดเงิน บอกว่าเรื่องนี้แชร์จากประสบการณ์ตรงของตัวเองครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่ครับตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่คิดว่ากลัวทัวร์ไปลงตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับนะฮะท่านรู้วิธีการรับมือกับทัวร์แล้วสองก็คือถ้าไม่รู้ว่าจะหาทนายที่ไหนก็แนะนำว่าทำเหมือนที่ท่านทูตทำครับไปที่สชอครับนะฮะเขาก็จะมีทีมจัดการดำเนินการกับไอ้พวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับสามก็คือว่าถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินก็ถือว่าช่วยสังคมครับช่วยกันให้พวกนี้ได้ชดใช้ในสิ่งที่พวกมันได้ทำนะครับและก็ผมถือว่านี่คือการ สร้างอันธพาลการสร้างพวกที่มาป่วนเป็นการทำร้ายทำลายสังคมในอีกลักษณะหนึ่งมันต้องชดใช้ครับท่านไม่อยากได้เงินก็เอาเงินเหล่านั้นไปทำบุญหรือไปบริจาคช่วยเหลือสักก็ได้หรือถ้าท่านคิดว่าเป็นเหมือนที่คุณน้าหมึกเขาบอกนะครับช่วงนี้ลำบากลำบนขัดสนเรื่องเงินทองเศรษฐกิจไม่ดีนะครับนะไม่อยากที่จะไปเป็นภาระให้รัฐบาลได้ต้องมาเราชนะมั่งมสามสิบสามมั่งอะไรบ้างนะครับก็หาวิธีนะครับหาเงินจากพวกทัวร์สามกีบนี่แหละครับนะฮะรับรองนะครับว่างานนี้ได้ทั้งความเข็ดความหลาบได้ทั้งทำให้แผ่นดินสูงขึ้นและก็ได้ทั้งเงินใช้ด้วยครับขอบคุณครับ